สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Wilaiguy มาถอนบัวหิมะออกจากกระถางอีกค่ะ เบิ่งกระถางบ่คิดว่าสิหัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ ปลูกใส่กระถาง บ่คิดว่าสิหัวใหญ่ขนาดนี้ กระถางน้อยค่ะ บ่ได้ใหญ่แฮงคือครั้งที่แล้วนะคะ เบิ่งหัว ป๊าด ไผที่อยากปลูกบัวหิมะนะคะ สรรพคุณก็หลาย ก็ลองปลูกเบิ่งนะคะ ในกระถาง ได้ผลดีมากเลยค่ะ เบิ่งหัว ปื๊ด นึกว่าแต่สิบ่เป็นหัวค่ะ นี่คือกระถางที่ Wilaiguy ถอนไปตะกี้นี่ค่ะ นั่นก็เหลืออีกกระถางหนึ่งค่ะ อันนี้คือสิบ่เป็นหัวแล้วค่ะ เพราะว่าต้นเขาบ่ทันใหญ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ มาเบิ่ง มาลุ้นกันว่าสิเป็นหัวบ่กระถางนี่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ กระถางนี้จะเป็นหัวบ่ อุ๊ย เทเลย อุ๊ย อุ๊ย แตกละมั้ง เบิ่งจะเค็ดหยังดอกค่ะนี่ กระถางนี้ทำไมไม่เป็นหัว เอา จะมาดูกันสิ เป็นให้ไหม โอ้ โอ้ มีลุ้น มีลุ้น เออ โอ้ แตกหมดแล้ว โอ้โห กระถางนี้ไม่เป็นหัว โอ้ อันนั้นก็แตกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย โอ้ ดู โอ้ อื้อหือ หัวนี้ไม่กระถางนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็โอเคใช้ได้ อันนี้ก็เอาไปไว้ที่เดิม เอาไปใส่กระถางไว้ ใส่กระถางไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่สองกระถางค่ะ ได้เยอะเหมือนกัน บัวหิมะอันนี้คือสองกระถางนะคะ หัวใหญ่ ใครที่สนใจอยากปลูกก็หามาปลูกได้นะคะ บ่มีพื้นที่ก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกในกระถางค่ะ นี่เลยค่ะ เบิ่งหัว ภูมิใจหลาย เว้าแล้วเว้าอีกเนาะค่ะ อันนี้คือรอบสองนะคะ อันนี้คือรอบแรก Wilaiguyได้ถอนไปกระถางหนึ่ง อันนี้คือสองกระถาง สองกระถางสุดท้าย Wilaiguyปลูกสามกระถางนะคะ ที่ว่าเพิ่นใหญ่ แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ